ทุกวันนี้โรคเบาหวานเป็นหนึ่งในโรคที่พบได้มากขึ้นทุกปี และหากไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราได้ ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเราพร้อมดูแลรักษาเบาหวานอย่างครบวงจร ตามมาตรฐานสากล ด้วยทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพ ที่ให้การดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างเป็นระบบ เราได้รับการรับรองมาตรฐาน CCPC จาก JCI ซึ่งยืนยันถึงคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดในการรักษาผู้ป่วย เรามีโครงการ CCPC หรือ Clinical Care Program Certification ซึ่งเป็นมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานแบบองค์รวม เน้นการรักษาที่ครบวงจร ตั้งแต่การตรวจวินิจฉัย การรักษา การติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ตลอดจนการป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากโรคเบาหวาน และเราไม่ได้เน้นแค่การรักษาเท่านั้น แต่ยังให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ครอบคลุมตั้งแต่การวางแผนโภชนาการ การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพจิตใจ ให้เราช่วยดูแลสุขภาพของคุณและครอบครัว ด้วยบริการที่ใส่ใจ และความเชี่ยวชาญจากทีมแพทย์ ในโครงการ CCPC ของโรงพยาบาลสุขุมวิท เราพร้อมอยู่เคียงข้างคุณในการรักษาโรคเบาหวานอย่างมั่นใจ ตามมาตรฐานระดับสากล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น